สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วคลิปนี้จะบ่ายโมงแล้วขณะนี้เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารตามสั่ง ร้านป้ายาแหลมยางถ้าใครแวะมาเที่ยวเกาะใหญ่ บ้านแหลมยางก็จะมีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวผัดกะเพรามีข้าวผัดกุ้งเยอะเลย ใครแวะมาก็ เชิญไปชิม ไปกินกันได้นะคะ ไปเลยเที่ยงนี้หิวแล้วแวะมาก็ อย่าลืม แวะไปชิมไปกินกันได้นะคะโอเคเราไปกันเลยช่วงทางนี้ค่ะ รอบๆก็มีสวยมาก เกาะใหญ่รอบๆวิวเกาะใหญ่ค่ะ นี่ฝั่งทางนู้นทะเลนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะร้านอาหารตามสั่งป้ายา แป๊บเดียวจากสี่แยกแหลมยางมา ถึงแล้ว เออ แล้วนะคะร้านป้ายาจะอยู่มุมนี้ค่ะ ลูกค้ามากินเยอะอยู่เหมือนกันแต่ละวัน นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราสั่งเมนูอะไรเราก็จะ ไปรีวิวดูกันนะคะ อ่าใกล้ๆร้านตามสั่ง ใครแวะมามาดูมาชมงามจริงๆค่ะ เมนูต่อไปอะไรไหมคะ
กะเพราหมูกรอบจ้า
กะเพราหมูกรอบนะคะ ร้านนี้ใช้หม้อก๋วยเตี๋ยวปลอด ปลอดภัยไร้สารนะคะ ไร้สารตะกัว มีเส้นเยอะแยะ
อัวอัวอัว
อืม ใครมาแล่มย่างเลยจะไม่ออดแล้ว นี่ดูแม่ค้าแล้วก่อนนะ ดูดูการสับหมูนะ ชำนาญมาก นี่นะ ไม่อดแล้ว โอ้ ยั่วยั่วจ้า มื้อบ่ายมื้อบ่าย เดี๋ยวค่ำจะไม่กินแล้ว อ้วนโอเคค่ะ